สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งในเกม A3 Still Alive นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคในการเก็บเลเวลยังไงให้ขึ้นไวในแบบฉบับของผมเองนะครับ เพื่อที่จะได้เป็น number one ของเซิร์ฟเวอร์ แต่สำหรับตัวผมนั้น ขอที่ 1 ไม่ไหวเอาเป็นแค่ได้ของรางวัลจากกิจกรรมก็พอนะครับ ซึ่งของรางวัลที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็คือในหน้าจอเนี่ยนะครับ กิจกรรมพัฒนาซาเอลเดีย คือตัวเกมอ่ะหลังจากอัปเดต patch เลเวล160 เข้ามาแล้วอ่ะเขาก็จะแจกรางวัลสำหรับผู้เล่นที่เลเวลไวที่สุดนะครับผม โดยรางวัลที่สำหรับใครที่เลเวล160 ก่อนเนี่ยตัวเกมจะแจกเพชรขาวถึง10,000อันเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยบอกตามตรงว่าผมก็อยากได้ แต่ด้วยความสามารถของผมนะผมไปไม่ถึงจริงๆนะครับผมก็เลยขอแค่ ของรางวัลระดับ 155 ก็พอนะครับผมก็คือตรงนี้นะช่องด้านซ้ายนี่คือทุกคนได้แน่นอนถ้าเลเวลถึง แต่ช่องด้านขวาที่เขียนว่ารางวัลจำกัดเนี่ยสำหรับผู้เล่นที่เลเวลถึงก่อนตามจำนวนที่เขากำหนดทางด้านขวาตรงนี้นะครับ ถึงจะได้ โอเค ต่อกันเลยว่าเรามีเทคนิคยังไงถึงจะได้ของรางวัลนี้มานะ อย่างแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่หน้ากระเป๋าอุปกรณ์สวมใส่ทุกคนก่อนแล้วมาดูที่เครื่องประดับครับ เพราะว่าที่เจ้าตัวเครื่องประดับเนี่ยมันจะมี option สำหรับเพิ่ม EXP ที่ได้จากการล่า monster นะ เดี๋ยวไม่ตัวอย่างของผมเนาะ อันนี้เป็นสร้อยเนาะโอ้ยไม่ใช่สร้อย ตุ้มหูอย่างตุ้มหูผมมันจะเพิ่ม EXP 318 สร้อยมันจะเพิ่ม EXP 198 แล้วก็แหวนผมจะเพิ่ม EXP 324 ซึ่งเจ้า EXP ตรงนี้คือเพิ่มต่อ monster 1ตัวที่ทุกคนฆ่าได้นะ เพราะฉะนั้น 3 ตัวของผมเนี่ยรวมกันแล้วมันจะได้ประมาณ 840 ครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวสร้อยผมเนี่ยผมหาได้แค่ระดับโบราณนะ ผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะ ให้หาอีกชุดหนึ่งเลยทำอีกชุดหนึ่งขึ้นมาเลยเพื่อใส่เก็บเวลเท่านั้น ถึงแม้เลเวลเราจะตันที่ 160 แล้วเรายังสามารถเอามันไปใช้ในการเก็บเลเวลฝึกตนได้นะ เพราะตอนนี้เลเวลฝึกตน max ที่เลเวล 70 ไกลมากๆนะครับผม ไม่แนะนำให้เปลี่ยน option มาเพื่อเป็น EXP เท่านั้นนะ เพราะ option EXP มันหาง่าย แต่ option อื่นพวก PVP อะไรเงี้ยมันหาค่อนข้างยากกว่านะครับ อันดับต่อมาเลยก็คือ quest หลักครับ ทุกคนต้องทำ quest หลักนะครับ เพราะว่า quest หลักเนี่ยมันเป็น quest ที่ให้ EXP ค่อนข้างเยอะ บางทีเป็นหลัก 10 ล้าน100 ล้านนะ แล้วมันใช้เวลาไม่นานต่อ quest ไม่น่าเกิน 10 นาที ทุกคนจะได้ EXP ประมาณ 10 ล้าน100 ล้านแล้ว แต่สำหรับการทำ quest หลักนั้นน่ะ มันจะมีเพดานของมันนะ ซึ่งมันจะถูกจำกัดไว้ด้วยเลเวล อย่างของผมเนี่ย ผมทำมาจนมันบอกว่าต้องถึงเลเวล 155 ก่อนถึงจะทำต่อได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาติดที่เพดานเลเวลแล้ว ต่อไปคือเราจะต้องทำ quest พื้นที่ครับ พอมาหน้า quest พื้นที่นะ แผนที่ที่ผมแนะนำเลยนะ ขอให้เป็นหน้าสุดท้ายครับ นี่เป็นพื้นที่พิเศษหน้ากิจกรรมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันมี quest ที่ให้ XP มากถึง 14 ล้านอยู่ 2 quest เลยนะครับ และ 2 quest เนี้มันจะต่างกันที่สถานที่ อันแรกก็คือฐานทัพที่ถูกทิ้งร้างนั่นคือสำหรับกิลที่ได้บ้านนะครับผมก็ไปบอทในดันกิลนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือดินแดนแห่งสันติซาเอลเดียนะครับผม ซึ่งทั้ง2 quest อ่ะไม่ได้ยากอะไรมากเลยแค่ฆ่า monster ให้ได้300ตัวสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ใบกวาดล้างนะแต่ผมแนะนำว่าใช้ใบกวาดล้างดีกว่าเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม quest พื้นที่เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยทำได้มากสุดเท่าไหร่ยิ่งดีหมายความว่าถ้าทำครบ10รอบเลยเนี่ยถ้า reset quest ได้ขอให้รีนะครับ เพราะว่ามันจะให้ XP เราได้มากถึง500กว่าล้านเลยนะอย่างตัวอย่าง quest ล่างใช่ไหมที่ผมใส่ดาวไว้ถ้าเกิดทำสำเร็จ1ครั้งเนี่ยจะได้14ล้านถ้าเราทำสำเร็จ10ครั้งก็คือ140ล้านและอย่างผมวันหนึ่งผม reset ได้4ครั้งก็จะได้540ล้านเลยนะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อันต่อมาเลยก็คือหินฝึกตนครับจะเห็นว่าผมนั้นใส่ไปถึง4ช่องเลยนะครับ มาดูกันว่าแต่ละช่องนี้บวกเท่าไหร่มั่งอย่างอันเนี้ยถ้าเป็นระดับ4ดาวนะมันจะบวก XP อยู่217นะครับระดับ4ดาวบวกอยู่217นะแต่ถ้าเป็นระดับ5ดาวจะบวกอยู่268อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น4ก้อนนี้ที่ผมใส่ไปอ่ะรวมๆแล้วบวก XP เพิ่มขึ้นมา970หน่วยนะ ย้ำว่าต่อการฆ่า monster 1ตัวนะครับ และพลาดไม่ได้เลยนะตอนนี้หลังจากที่ตัวเกมมันเพิ่งอัปเดตมาเนี่ยมันมีแพ็กเกจขายที่ให้หินฝึกตนอยู่เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเป็นแพ็กเกจไหน นี่เลยครับคือแพ็กเกจตัวนี้ครับ ซาเอลเดียพัฒนาไว Patch Setting นะครับผมซึ่งเจ้าแพ็กเกจเนี้ยมันซื้อได้2ครั้งแล้วแต่ละครั้งอ่ะมันจะให้หินฝึกตนระดับ หินฝึกตนที่เป็น EXP เนี่ยระดับ5ดาวถึง2เม็ดนะครับผมว่าถ้าคนไม่มีปัญหาด้านการเงินอะซื้อไปเลยยังไงก็คุ้มได้ทั้งหินฝึกตนใบกวาดล้างใบเหมืองแล้วก็เพชรด้วยครับ ถัดจากหินฝึกตนก็เป็นลำดับต่อมาคือ ตัวของโซลิงเกอร์ครับซึ่งผมต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ทุกคนมักจะมองข้ามเป็นอย่างมากแต่เป็นอะไรที่สำคัญโคตรๆนะครับ ก็คือ rune พิเศษนั่นเองกดเข้าไปดูครับ คือเจ้า rune ตัวนี้ครับ กดเข้าไปดูนะ เนี่ยของผมอ่ะผมอัพจนเป็น max level แล้วนะ rune ตัวเนี้ยมันเพิ่ม EXP ให้มากถึง 41% เลยนะทุกคนในระดับที่ max แล้วอะ ลองนึกภาพดูว่าถ้าผมเฉลี่ยนะ ผมฆ่า monster ได้ EXP ตัวละ 10,000 หน่วย rune เม็ดนี้มันบวก 41% นั่นหมายความว่าผมได้ EXP เพิ่มมาอีก 4,100 หน่วยนะครับ ลำดับต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือจำนวนคนในการฟาร์มครับผมแนะนำว่าให้ฟาร์มเป็นปาร์ตี้นะเนื่องจากว่ามันจะได้ช่วยกันฆ่ามอนให้มันตายได้ไวขึ้นนะครับผมอย่างผมเนี้ยฟาร์มเต็มตี้เลย5คนดู XP ที่ได้ ประมาณ 10,000 นะต้นๆประมาณ 10,000 บวกกับอีก 4,000 นั่นมาจากของที่ผมสวมใส่ต่างๆนะครับผม แต่ก็ต้องบอกอีกว่าถ้าฟาร์มเป็นตี้แล้วอะสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยทุกคนในตี้นะก็คือการกดขนนกตรงนี้ครับ ต้องกดให้เต็มตลอดเวลานะ เพราะไม่ฉะนั้น EXP ที่ได้มันก็จะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย อย่างตอนต้นคลิปที่ผมเริ่มอัดอะผมจะ EXP ประมาณ 8-9,000 ใช่ไหมนั่นผมคิดว่าน่าจะมีเพื่อนๆผมบางคนในตี้อะลืมกดขนนกเพราะคิดว่าบอทกันตั้งแต่เมื่อคืนเช้ามายังไม่ตื่นก็เลยยังไม่กดนะครับผม พอพูดถึงปาร์ตี้แล้วเนี่ยก็ขอมาดูในหน้าจอนี้สักหน่อย ทุกคนจะเห็นว่ามันมีเพิ่ม EXP ที่ได้รับอีก 2% ตรงนี้นะครับ มาจากว่าเราฟาร์มกับเพื่อนใน list รายชื่อของเรา แล้วเรากดส่งไอ้ใบไม้ให้เขาอะจนระดับความสนิทขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เห็นไหมระดับความสนิทของเพื่อนเนี่ย ถ้าถึงระดับ 10 EXP จะบวก 2% ถึงระดับ 20 จะบวก 4% แล้วถึงระดับ 30 จะบวก EXP ไปอีก 6% เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่มองข้ามไม่ได้เหมือนกัน แต่เพราะว่าในการเพิ่มระดับความสนิทกับเพื่อนเนี้ยเราไม่ได้สามารถทำได้วันเดียวเสร็จ มันต้องทยอยทำมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ท้ายสุดแต่ไม่สุดท้ายนะครับ การเลือกพื้นที่ในการบอทในช่วงนี้นะหลังที่ตัวเกมอัปเดตมาผมแนะนำว่าให้ไปบอทที่แผนที่ผู้วายชนครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้น B1 B2 B3 หรือ B4 ก็ได้ เนื่องจากว่าช่วงนี้มันมี hot time พิเศษอยู่นะครับผม อย่างที่เห็นเห็นไหมช่องข้างบน 2 อัน ตัวเกมจะบวก EXP ให้เราเพิ่มพิเศษในแผนที่ B1 B2 B3 B4 อีก 50% นะครับ แล้วก็บวกอัตรา drop ของอีก 20% นะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าใครพลาดไปเนี่ยเสียดายมากๆ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นแผนที่ที่สามารถตีกันได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอทก็ควรจะให้เพื่อนคนใดคนหนึ่งเฝ้าจอตลอดเวลา แล้วก็กดหัวใจให้กันด้วย อาจจะโดนผู้ไม่ประสงค์ดีมาตีบอทเราตายห่านอนยันเช้าก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้สุดท้ายแล้วครับ กลับมาที่ quest พื้นที่ของพื้นที่ไซเอลเดีย มาดู quest ล่างสุดตรงนี้ครับ เห็นไหม นี่ บวก EXP ถึง 700 ล้าน โอ้อันนี้ถือว่าเยอะโคตรโคตรโคตรเลยนะครับ ร่วม 30-40% ของหลอด EXP เราได้เลยนะครับผม แต่ไอ้ quest ตัวนี้มันจะให้ตี monster ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมตีทีละ300 ตัว แต่ก็ตีหลายตัวอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ขี้เกียจหรือมีเวลาอยู่ดูจอก็กดทำ quest นี้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะคุ้มมากๆนะครับ โอเคครับ รวมทั้งหมดทั้งมวลแล้ว เพราะฉะนั้น EXP ที่ผมจะได้เพิ่มจากอุปกรณ์ที่ผมสวมใส่ทั้งหมดเนี่ย จากการล่า monster 1ตัวนะ มันจะเพิ่มมามากถึง 6,100 หน่วยนะ อันนี้ผมคิดพื้นฐานจาก monster ตัวหนึ่ง drop EXP ให้ผม 10,000 หน่วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตีคร่าวๆ วันหนึ่งผมตี monster กลมๆนะแสนตัว จากเดิมเนี่ยที่ผมควรจะได้ EXP 1,000 ล้าน ถูกไหม ถ้าคิดไม่ผิด ถ้าผมควรจะได้ EXP 1,000 ล้าน พอผมสวมใส่อุปกรณ์ตามที่ผมแนะนำไปเนี่ย ผมจะได้ EXP เพิ่มมากถึง 1,600 ล้านนะครับ เยอะมากๆ บอกเลยว่าครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียวนะครับผม เอาละครับ นี่ก็คือเทคนิคทั้งหมดของผมนะครับ ในการทำยังไงให้ตัวละครของผมนั้นเลเวลพุ่งกระฉูดไปไวๆให้ทัน 160 แล้วก็ได้ของกิจกรรมให้ได้เร็วที่สุดนะครับผม ถ้าใครสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้เลยนะครับ และเดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมีอะไรดีมาฝากกัน รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ